Bro, I'm not even a jet
Oh, too slow, bro. Too slow, too slow, bro.
Oh.
One enemy remaining. Last player standing. 10 seconds left.
Nice.
ดูไปทำอะไรตรงนั้นคนเรียนโดรัชทำไง
ผมไปช่วยได้ ผมช่วยทัน ผมเร็วมาก
ใช่หรอ
ยิงว่าวอ่ะดิโอ
เป็นไงคุณพัดเร็วไหม
เร็วจริงเร็วจริง
3 วิสแกนไม่เห็นตัว
หลังกองเขียวเปล่ายิงเช็คหน่อย นั่นไงนั่นไง
Enemy remaining.
ขวาขวา
พัดดันพัดดันพัดดัน
ขวาขวาขวา
Last player standing.
ช่วย
เร็ว เร็วเกิดอะไรขึ้น
แล้วดันดันหน้า
One enemy remaining.
อุ้ยเอาอ่ะ
เอาข้างเขามีแค่4 คนอ่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวเราลดคนคนหนึ่ง
ตั้งสแกนนี้มาเลยนะ
เนี่ย เราลดคนหนึ่ง
ไม่ผมสแกนเอตำแหน่งไม่ได้แล้วลีโอ
เร็วเร็วเร็วโดนอะไร
เร็วยูจีเซฟออฟไม่พวกเราจะตายกันหมดหลังคุณพัด
One enemy remaining.
อ้าวยังจริงด้วยว่ะ
Last player standing.
พัดตะโกนลอยแล้วอ่ะ
นี่มันมุมเดิมเลยเนี่ยขโมยโอ้
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
One enemy remaining.
ตะกี้
อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เอาไปก่อนบุ๊ก
Forgive me if I don't break.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้เลยเข้ามาแบบนี้โอ้โหโอ้โหวางเลยเมื่อกี้วางเลยอือหืออื้อหือ
โดนตัวเองด้วย
คุณลินผมนี่เลยคุณลิน
ฮะ
เอาไปให้คิดว่าเอาไปให้คิดว่าดีโอ
There.
เอาไป
เดี๋ยวไปไหน
ว้าว
เฮ้ยคุณลินเอาให้เลยนะ
โอ้โห
อุ้ย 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 หัวแตกเลย
สวยครับ ช่วยยิงไง
ก็ดีนะ
นี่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 เขาอยู่นี่
One enemy remaining.
โอ้ยิงขาอีกแล้ว ว้าย แปะก่อนตรงนี้คือตรงไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่ได้
เฮ้ยวางไงอ่ะ
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
เฮ้ยวางไงอ่ะ
กด
กด G กด G
กด G กด G
ว้า
อ๋อ มันยังไม่ถึงเขตเลยวะมันยังไม่ถึงเขตวางระเบิด ว่าทีมเขาเล่นเหมือนเอาจริงเลยวะ
อยู่เอาจริง
เขาขึ้นไปวางตรงไหนได้ข้างบน
Enemy kill.
โอแคป
เอ็ด
แคปซัมติง
เร็วมันโลทุกตัวไซเฟอร์ก็โดนไป104ละ
ผมว่า145
สวยครับ
เฮ้ย
อุ้ยลีโอเปิดบังใครแล้ว นี่แหละลีโอที่ผมต้องการ ลีโอลีโอลีโอไม่เอาลีโอ
ไอ้เนี่ย
Why you bully me?
One down. Blocking sight. Blocking sight.
เล่นอะไร
ไม่ใช่ครัว
One enemy remaining. Here.
นี่โซว่ามีตัวหนึ่งครับ
กล้อง
โอเนเวอร์เฟก
เดี๋ยวกระโดดไม่ทัน
มีตัวสองตัวเลยครับตรงนั้นอะโซว่ากับเซต
โลโล
One enemy remaining.
เซตอีกตัวซ้ายบน
Player standing.
ไหนไม่ทันในสาย ทันปะวะทันเหรอ เฮ้ย ได้เล่นต่อว่ะ
เมื่อกี้เราน่าจะเป็นคนกู้นะเรายิงไม่โดนไม่เก่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันไง
แต่ถ้าไม่มีคุณลินก็ยิงไม่ได้เลยนะเมื่อกี้นะ
ใช่
มาว่ะ เล่นกับผมไม่เห็นพูดแบบนี้เลย ด่าผมยับเลยเร็ว
โอ้โหคุณพัดค่อยๆเล่นนะ
One enemy remaining.
เอ๊ยเย็น
อ๋อกิมจิ
Spike planted.
แพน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 อยู่ที่แพน
ไอตัวแพนเข้าพร้อมกัน
แสดงว่าอยู่ด้านล่าง
สวยครับผม
อยู่หลังคอนเทนเนอร์
หลังอยู่กลางคนไหนก็ได้คนหนึ่ง
อืมแผน B ครับ
แพนแล้ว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 
โอเคเข้ามาเลย
Spike planted.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้คนนึงอยู่ตรงนี้
โอ้โห
หลัง
คนนึง
กลาง
หลังหลัง
ติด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 เลยคนนึงเห็นเท้าอยู่
กลางกลางกลาง
ดูหลังให้อยู่
ตายไปแล้ว
ไปเก็บปืนต่ำก็ได้อะ
ตัวล่างนะ
มันอยู่แถวนั้นแหละ
One enemy remaining.
แต่คุณพัด
พี่นิกอยู่นี่
ไอ้ที่อยู่แถวคุณพัดแถวคุณพัด
โอเค
ดีจูดีจู
เดี๋ยวกู้ให้พัดกู้
กูได้
อยู่
ให้กู้ให้
กูได้
กู้ให้กู้ให้กู้ให้เล่นเลย
พูดเลย จำชื่อจีดีกว่า
นะครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งละไม่เป็นไร
สวยครับได้จุด
เฮ้ยมาว่า
ครับอุ้ยเกมสุดท้าย
เดี๋ยวยิง default ให้ถ้ามันวาง
สวยครับ
เฮ้ยเราข้างหัวโจกมันแล้วหัวโจกมันตาย
ยังเจ็บเจ็บ
ตายตายด้วยมันตายด้วยมีอีกตัว
หัวโตกหัวโจกหัวโตก
กันไหนกินกันไหน
มีอยู่นะมีอยู่มีอยู่
หัวโจก
ลงมาลงมา
หัวโจกหัวโจก
มันลงมาแล้วใช่ไหม
ขวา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 
ตายตายตายอีกตัว
ระวังระวัง
หุ้ยไซเฟอร์เจ็บแล้ว
One enemy remaining.
ผมกำลังไป
บนซ้ายไซเฟอร์บนซ้ายไซเฟอร์บนซ้ายบนซ้าย
ไซเฟอร์ซ้ายไซเฟอร์ซ้าย ไซเฟอร์ซ้าย
สวย
เย้
ใน
มาว่า Comeback is real.